ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ AGGOD นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าของ PUBG นะเวอร์ชัน3.3 นะครับ ที่อัปเดตเป็นการล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น คือเป็นเกี่ยวกับพวกโพไซดอนเนาะ ใช่ครับ โอเคมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ โอเค อย่างแรกนะครับ การตั้งค่า ควบคุมพื้นฐานนะครับ การตั้งค่ายิงผมจะแนะนำให้เปิดตลอดนะครับ ยิงซ้ายนะ เพราะว่าผมจะเป็นคนยิงด้านซ้ายนะครับ จะมีปุ่มยิงด้านซ้าย โอเค ปรับการยิง sniper หน้าไม้ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะครับ บางคนก็จะเป็นปล่อยแล้วยิง บางคนก็แตะแล้วยิงครับ ผมจะถนัดแตะแล้วยิงนะ แตะก็คือเอานิ้วแตะทีนึงมันก็จะยิงนะครับ ส่วนปล่อยแล้วยิงก็คือ เราต้องกดยิงค้างไว้ใช่ไหม แล้วก็พอเราเจอศัตรูปุ๊บเราค่อยปล่อยมันถึงจะยิง นะครับ ปรับการยิงลูกซองเหมือนกันครับ เป็นแตะแล้วยิงปล่อยแล้วยิงผมเป็นแตะนะครับ ส่วนตั้งค่าศูนย์เล็งผมจะเป็นกดค้างครับ ซึ่งมันจะดีมากนะ แล้วก็หมุนกล้องขณะเปิดกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมื่อปิดเนี่ยจะไม่สามารถหมุนกล้องได้เมื่อกดปุ่มศูนย์เล็งค้างนะครับ ก็คือเมื่อกดปิดใช่ไหมปุ๊บ คุณกดซูมปุ๊บ คุณไม่สามารถ ขยับได้นะครับ แบบหันหน้าจอ คุณจะไม่สามารถหันหน้าจอได้ คุณต้องใช้ไจโรล้วนนะอันนี้ นะครับ แล้วแต่คนถนัดเนาะ แต่ผมไม่ถนัดนะครับ ผมกดเปิดไป เพราะว่าบางครั้งก็ได้ใช้นิ้วช่วยอยู่นะ สลับศูนย์เล็งด่วน อันนี้นะครับที่ทุกคนถามนะว่า เอ้ยพี่เปลี่ยน scope แบบไวๆอ่ะ เปลี่ยนตรงไหน นี่ครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย สลับศูนย์เล็งด่วนครับ มันอยู่ตรงนี้นะ โอเค ปุ่มศูนย์เล็งเอียง อันนี้แตะเพื่อสลับนะครับ ผมใช้เป็นแตะเพื่อสลับ หรือจะแตะเพื่อใช้ศูนย์เล็งก็ได้ แต่ว่าผมเป็นแตะเพื่อสลับนะครับ ส่วนต่อมาปรับความยาวโฟกัส อันนี้ผมเป็นแตะนะครับ ไม่ได้ปรับกดค้างเนาะ แล้วก็ตั้งค่าการเอี้ยวตัวนะครับ ผมจะปรับเป็นเปิดนะ แล้วก็โหมดเอี้ยวตัวเนี่ยจะไม่เป็นเอียงแล้วเล็งนะครับ เพราะว่า เอียงแล้วเล็งเนี่ยสู้ระยะใกล้ไม่ค่อยไหวนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยต้องมาแบบกดยกเลิกซูมอีก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดเอียงแล้วเล็งใช่ไหม เปิดปุ๊บเนี่ยแค่คุณเอียงนะครับ มันก็จะซูมให้อัตโนมัติ ซึ่งเวลาคุณสู้ระยะใกล้เนี่ยแบบเจอแบบอย่างเงี้ย เข้าใจไหม คือมันไม่ได้นะครับ ผมแนะนำให้ปลดปิดไปเลยนะ แล้วก็โหมดเอี้ยวตัวเนี่ยเป็นกดค้างแทนนะครับ เวลาเราจะกดเอี้ยวตัวเนี่ยก็แค่กดแตะเห็นไหม เนี่ย นะครับ อย่างนี้เลย ประมาณนี้นะครับ มันจะไวกว่านะทุกคน โอเค หมุนกล้องขณะเอี้ยวตัวนะครับ อันนี้ผมกดเปิดไว้นะครับ เพราะว่าถ้าปิดเนี่ยจะไม่สามารถหมุนกล้องได้นะครับ เมื่อตอนเอี้ยวตัวนะก็คือ เวลาเอี้ยวเล็งใช่ไหมอย่างเงี้ยเราสามารถ แบบ ขยับได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา แป๊บนึงนะ เมื่อปิดจะไม่สามารถหมุนกล้องได้ เมื่อกด อ๋อ อันนี้หมายถึงว่าตอนซูมครับทุกท่าน เนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถเอี้ยวตัวได้อย่างนี้เลยเห็นไหม คือถ้าเกิดว่าผมซูมไปอ่ะแล้วผมเอี้ยวตัว คือมันสามารถขยับหน้าจอได้นะครับ อันนี้คือผมขยับหน้าจอ แต่ถ้าผมปิดอ่ะ ผมจะไม่สามารถเอียงแล้วก็แบบขยับได้นะ เอียงแล้วก็ไม่สามารถหันหน้าจอได้ คือจบเลยนะครับ ผมเปิดไว้นะทั้งสองอันนะครับ เครื่องหมายสากล อันนี้เป็นการ mark นะครับ ซึ่งผมจะเปิดไว้เนาะ โอเค ช่วยทำเครื่องหมายจะเป็นแบบ ทำแบบสัญลักษณ์อัตโนมัติ อันนี้ผมแนะนำให้กดเปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันช่วยทีมค่อนข้างจะเยอะ ส่วนเอฟเฟกต์เสียง Headshot นี่แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าผมเปิดนะครับ เพราะว่าเสียงมันไพเราะดี กระโดดปีนแยก อันนี้ผมแนะนำเป็นแยก แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดผมแนะนำเป็นรวมนะครับ ถ้าดีๆ ถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดใครนิ้วเยอะหน่อยก็ปรับแยกก็ได้ครับ จะดีมากนะ แต่ว่าผมไม่ถนัดนะครับ ผมจะปรับเป็นรวมนะครับ รวมท่าก้มกับท่าหมอบ ท่าก้มกับท่าหมอบนี่ปิดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่า ต้องมากดนั่งแล้วกดนั่งค้างมันถึงจะนอนให้นะ ก็กดปิดไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ ปิดไป ฟีเจอร์ขว้างด่วน อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ เป็นฟีเจอร์ขว้างด่วนอย่างนี้ แต่ว่าตอนแรกผมใช้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช้นะครับ กดปิดไป ฟีเจอร์พื้นที่ขว้างทรงกลวยนะครับ อันนี้สามารถเลือกใช้ได้นะ อันนี้ผมก็ยัง กดสลับอยู่นะครับ อันนี้นะ แบบเวลาจะใช้นะครับ โอเค ต่อไป ขว้างยา อันนี้เป็นการขว้างยาไปข้างหน้านะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนเยอะ ผมเลยกดปิดไปนะครับ โอเค โหมดโปร่งแสง อันนี้ผมกดปิดไป โอเค สไลด์ arena ผมจะปิดไว้นะครับ แล้วก็สลับ FPP เนี่ยผมจะเปิดไว้ เพราะว่า FPP เนี่ยค่อนข้างจะมีผลต่อระยะใกล้นะครับ ในบางจังหวะนะ ถ้าทางการเปิดถือใน FPP อันนี้ผมจะปิดไว้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวมันจะแบบขึ้นลงๆนะครับ มันทำให้เป้าแบบไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ TVP นะครับ แนะนำถ้าอยากจะยิงหัวแม่นๆให้ปรับ 82-85 ครับ ส่วน ใครที่ต้องการมุมมองกว้างๆเนี่ยก็ 86-90 เลย แต่ว่ามันจะมองเห็นคนเล็กไปหน่อยนะ แต่ถ้าเล่นใน iPad นะครับ ไม่มีปัญหานะ อาจจะปรับสูงๆก็ได้แบบผม เพราะว่าต้องการมุมกว้างๆ จะได้มองเห็นศัตรูได้เยอะขึ้น กว้างขึ้นอะไรอย่างนี้ หรือจะปรับเป็นสัก 82 83 ก็ได้ครับ สำหรับคนที่ต้องการแบบจะเล็งตัวแบบเน้นๆน่ะ ความวิ่งความไวในการวิ่งนะ อันนี้ผมจะปรับเป็น 90 นะครับ ทุกคนก็ผมแนะนำนะครับ ตอนแรกมันจะปรับเป็นที่ 50 นะครับ ปรับเป็น 90 เลยนะครับ เพราะว่าการวิ่งอ่ะค่อนข้างที่จะมีผลนะครับ มันคือแบบเวลาเราแตะปุ๊บแล้วจอยสติ๊กเราจะไปเลยอ่ะก็คือเป็น 90% นะ คือมันจะมี delay นิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะครับ มันก็ถือว่ารับได้ FPP อันนี้ผมจะไม่ปรับเป็นมากนะครับ เพราะว่ามันจะมองยากนะ ผมปรับเป็น 89 นะครับ โอเค รูปแบบสัญลักษณ์อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ จะเป็นแบบซ้ายหรือแบบขวา แต่ว่าแบบซ้ายเนี่ย มันค่อนข้างที่จะบังนะครับ เห็นไหม เห็นได้ชัดนะครับ ว่าด้านซ้ายเนี่ย เจ้าตัว mark เนี่ยค่อนข้างที่จะบังเลย แล้วเวลาแบบมีศัตรูอยู่ที่ mark เนี่ย คือเราจะมองไม่เห็นครับ แต่ถ้าเป็นด้านขวาเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย เห็น ใช่ วิ่งเพื่อหยุดโหมดเจ้าตัวนี้ผมปิดไปนะครับ ไม่ต้องเปิดเนาะ ฟีเจอร์ช่วยเล็งอันนี้ทุกคนต้องเปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แข่งนะ สัญลักษณ์เสียงหน้าหลักอันนี้ครับ ที่คนถามนะว่า พี่เนี่ย มันไม่มีรูปรอยเท้าบนแผ่นบนแบบตอนเล่นนะมันทำไงนี่ผมปรับ ตอนแรกมันจะเป็นเฉพาะใน Aftermath ครับ ให้ปรับเป็นโหมดคลาสสิกนะ ทำสัญลักษณ์ตำแหน่งโจมตีอัตโนมัติอันนี้เปิดนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นทีมนะ เพราะว่าเวลายิงใครเนี่ย ทีมเราก็จะเห็นนะว่ายิงจากตรงนั้นนะครับ มันจะ mark อัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าเรากลัวเพื่อนแย่งบอทเนี่ยกดปิดนะครับ เหมือนผมนะ <laughs> แต่แนะนำเปิดดีสุดแนะนำการรักษากดเปิดไปครับ ใช้ผ้าพันแผลต่อเนื่องอันนี้แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเวลามันพันผ้าพันแผล บางครั้งเราต้องการหยุดอย่างเงี้ยมันไม่ยอมหยุด เราต้องกดยกเลิกก่อน แต่ว่าบางคนก็ถนัดพันทีละอันนะครับ ก็กดแตะไปเรื่อยๆแต่ผมถนัดแบบพันไปเลย ค่อยกดยกเลิก ก็กดเปิด เปิดประตูอัตโนมัตินะครับ เวลาวิ่งเข้าบ้านเนี่ยมันจะเปิดประตูอัตโนมัตินะครับ เวลาวิ่งไปนะ อันนี้ผมกดเปิดไปนะครับ ไม่ได้ปิดนะจ๊ะ แจ้งเตือนเมื่อเล็งกำแพง อันนี้ผมปิดไปนะครับ เล็งความเร็วการปัด เร่งความเร็ว <laughs> เร่งความเร็วอะไร เร่งความเร็วในการปัดแนวนอน อันนี้ถ้าปัดแนวนอนอ่ะ มันจะไวขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมเปิดไว้นะครับ เพราะว่าบางครั้งมันแบบพอดีนะ พอดีมือบอกไม่ถูก ความต่อสู้อัตโนมัติ อันนี้เปิดไปครับ หรือว่าปิดก็ได้ แต่ว่าผมจะเปิดนะครับ กดค้างเพื่อเปิดแผนที่ อันนี้ปิดนะครับ ขอกดแตะเอาเนาะ เส้นแสดงวิถีของอาวุธนะครับ อันนี้เปิดไว้นะครับ ไม่งั้นมองไม่เห็นเส้นนะครับ เวลาเราขว้างของขว้างอะไร ติดตั้งอาวุธระยะประชิดอัตโนมัติอันนี้ปิดนะครับ วิธีการหยุด reload ปรับกดหยุดยิงนะครับผม เริ่มต้นด้วยการถืออาวุธประชิดอะไรก็ได้นะครับ มีดสปาร์ต้าหรือมีดสั้นก็ได้ครับ แล้วแต่ แตะหน้าจอเพื่อทำสัญลักษณ์ตำแหน่งก็คือแตะหน้าจอ2ทีมันก็จะ สร้างสัญลักษณ์ในแมปให้แต่ว่าผมไม่ต้องการผมก็กดปิดไปนะครับ กระโดดอัตโนมัติแน่นอนปิดเลยนะครับ ตั้งค่าเริ่มต้นให้กระโดดร่มตาม อันนี้สำหรับคนที่ต้องการให้มันโดดร่มตามคนอื่นนะตลอดนะครับ กดเปิดไว้ แต่ว่าผมไม่ต้องการปิดนะครับ gyroscope นี่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ผมจะเปิดนะครับ แล้วก็บางเครื่องเนี่ยที่ไม่รับรองก็คือเครื่องคุณไม่รับรองนะครับ คุณต้องหาซื้อเครื่องใหม่นะ เพราะว่ามันไม่มีวิธีที่จะทำให้แบบ รับรอง gyro ได้นะครับ เพราะว่ามือถือคุณไม่รับรอง gyroscope นะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะเปิดตลอดนะครับ กับด้าน gyroscope กดปิดไปเลยครับ สำหรับคนที่มี gyroscope นะก็ปรับตามผมได้นะครับ เล็งฟีเจอร์เล็งเนี่ยผมจะเปิดไว้นะครับ ปุ่มนี้ค่อนข้างที่จะปุ่มที่ดีนะครับ แล้วผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วสอนไว้แล้วด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำใหม่อ่ะก็เดี๋ยวผมอาจจะสอนอีก แต่ว่า อาจจะยังไม่สอนนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำไปนะครับ โอเค สามารถไปหาได้ในช่องผมนะครับ มีสอนเยอะแยะมากมายเลย ส่วนต่อมาเป็นกราฟิกนะครับ กราฟิกผมจะแนะนำปรับให้เป็นลื่นไหลสุดๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องใครแรงหรือว่าแบบเป็น iPad ที่โคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับ จะปรับกราฟิกสูงก็ได้ครับ แล้วก็ frame rate ขอให้สูงสุดนะครับ แต่ว่าผมชอบแบบภาพแบบอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันมองง่าย มองง่ายแล้วก็ผมจะปรับเป็น frame rate สูงสุดครับ มีเท่าไหร่ปรับเท่านั้นครับ แต่ผมมีถึงแค่สูงสุดก็คือ 60 เฟรม ซึ่งสไตล์เนี่ยผมแนะนำนะครับ จะมีอยู่ 3 อย่างที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นสีสันสดใส คลาสสิก แล้วก็ soft นะครับ ที่ผมคิดว่ามองว่ามันโอเคเวลามองเห็นคน ส่วนปรับภาพละเอียดนะครับ ผมปรับเป็น 4x เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่านะครับ ถ้าผมปิดแล้วมันกระตุกนะครับ ผมก็เลยกด 4x นะครับ มันจะได้ลื่น ประหยัดพลังงานถ้าใครมีนะครับ เปิดไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยลดกราฟิกนะครับ แล้วก็ลดหญ้าด้วย คือถ้าใครนอนอยู่เนี่ย คุณก็สามารถเห็นคนนอนได้เลยนะ โอเค ต่อมา ตาบอดสีแล้วแต่คนนะครับ ว่าตาบอดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ตาบอดนะ ผมตั้งใจเฉยๆนะครับ <laughs> โอเค ความสว่างแนะนำปรับ 110 ถึง 135 ครับ แต่ว่าผมเอา 135 พอนะ เพราะว่าปรับ 150 มันสว่างเกินนะครับ ส่วนปุ่ม พาตัวละครนะครับ โอเค ปุ่มตัวละครตอนนี้ก็จะมีปุ่มพวกกางร่มอะไรพวกนี้ใช่ไหม ปุ่มผมก็ยังจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ก็คือจะยิงด้านซ้ายนะ แล้วก็ นิ้วชี้เนี่ยก็จะเล็งด้านขวานะครับ เล่นเป็น4นิ้วนะครับผม แล้วก็ใช้นิ้วซ้ายเหมือนเดิม อันนี้ด้านขวานะครับ กางร่มไม่มีอะไรมากนะสำหรับปุ่มกางร่มก็คือเวลาเราลงไปเนี่ยกดกางร่มมันก็จะกางให้นะครับ โอเค ยังไม่ได้มีปุ่มอะไรมากมาย โอเค นะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่มทั้งหมด3อย่างนะครับ มีปุ่มเคลื่อนที่นะครับ มือซ้ายเคลื่อนที่แล้วก็มือขวายิง แต่ว่าผมไม่ได้ใช้มือขวายิง ผมก็เลยจะเป็นมือขวาปุ่มคงที่นะครับผม โอเค ผมแนะนำนะครับปรับ3กับ1อันไหนก็ได้แต่ผมว่าเลือกอัน1ดีสุดนะ ความไวนะครับก็ผมเคยทำคลิปสอนความไวไปแล้วนะครับหาความไว โอเคก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าผมว่าซีซั่นนี้เนี่ยเหมือนความไวมันค่อนข้างที่จะช้าลงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวจะลองมาบอกทุกคนอีกทีนะครับว่าความไวมันเป็นยังไงบ้างนะก็จะบอกคร่าวๆแล้วกันว่า ความไวก็สามารถหาปรับได้ตามที่ตัวเองถนัดเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มีไจโรเนี่ย ก็แนะนำให้ปรับเป็นแยกเลนไปเลยนะครับมันจะได้ปรับได้หลายอย่างนะ ส่วนต่อมาเป็นการเก็บนะครับเก็บอัตโนมัตินี่คือผมบอกเลยปิดไปเลยครับมันโคตรจะแย่เลยครับบางครั้งที่คุณเจอคนเนี่ย มันจะเก็บของนะครับถ้าเกิดมีของอยู่ข้างหน้าคุณเนี่ยมันจะเก็บของแล้วทีนี้กระสุนคุณก็จะยิงไม่โดนคนครับผมเคยเป็นละเชื่อผม โอเคติดตั้งศูนย์เล็งด่วนอัตโนมัติอันนี้ก็สามารถ ก็คือเวลาเก็บของเนี่ยมันก็จะติดตั้งศูนย์เล็งให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าได้ว่าเรา จะเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนต่อมาคือสีของศูนย์เล็งครับสีของศูนย์เล็งนี่ค่อนข้างจะสำคัญมาก ผมแนะนำให้ปรับเป็นสีแดง แล้วก็ฟ้าน้ำเงินพวกเนี้ยแล้วก็เป็นชมพูแล้วก็อันนี้เลยหรือว่าเป็นสีดำไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบสีฟ้านะสีฟ้าแบบสว่างสว่าง ผมก็ปรับสีฟ้าสว่างทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรละนะครับตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับปล่อยมันไปนะ ส่วนต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นแป๊บนึงนะ ส่วนต่อมาที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นการบันทึกนะครับตอนแรกมันจะกดเปิดอยู่นะ ผมแนะนำให้ปิดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะกินทรัพยากรของเครื่องนะครับจะทำให้แหลกนั่นเองนะโอเค เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ